พี่น้องประชาชน ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พิธีเปิดโครงการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการ หลักสูตรนักขับเคลื่อนยุทธศาสตร์นำการเปลี่ยนแปลง อำเภอนำร่อง ระดับกลุ่มจังหวัด สิบแปด อำเภอ รุ่นที่สอง ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดำเนินการระหว่างวันที่ สิบหก ถึง สิบเก้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผ่านระบบ Zoom Cloud Meeting ดิฉัน วชิรยาแย้มเยื้อง นักทรัพยากรบุคคล สังกัดศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนนครนายก สถาบันการพัฒนาชุมชน กรมการพัฒนาชุมชน กระทรวงมหาดไทย ปฏิบัติหน้าที่พิธีกรประจำพิธีเปิดค่ะ โดยในวันนี้เราได้รับเกียรติอันสูงยิ่งจากท่านปลัดกระทรวงมหาดไทย นายสุทธิพงษ์จุนเจริญ มาเป็นประธานในพิธีเปิด พร้อมบรรยายพิเศษในหัวข้อ ทำไมต้องแคส ในลำดับต่อไปขอเรียนเชิญผู้อำนวยการสถาบันดำรงราชานุภาพ นายบุญธรรมถาวรทัศนกิจ กล่าวรายงานต่อท่านประธาน ขอเรียนเชิญค่ะ
เรียนนายสุทธิพงษ์จุนเจริญปลัดกระทรวงมหาดไทย ในนามของคณะวิทยากรและผู้รับการฝึกอบรม ขอกราบขอบคุณท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยเป็นอย่างสูง ที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการฝึกอบรมในครั้งนี้ กระทรวงมหาดไทยได้อนุมัติให้สถาบันดำรงราชานุภาพดำเนินโครงการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการ หลักสูตรนักขับเคลื่อนยุทธศาสตร์นำการเปลี่ยนแปลงระดับอำเภอ จำนวนสองช่วง โดยในช่วงที่หนึ่งจัดฝึกอบรมระหว่างวันที่หกถึงเก้าสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และช่วงที่สองระหว่างวันที่ สิบหกถึงสิบเก้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยในช่วงที่สองฝึกอบรมจำนวนเก้าอำเภอ ได้แก่ อำเภอแม่ใจ อำเภอตะพานหิน อำเภอแหลมงอบ อำเภอเมืองขอนแก่น อำเภอปรางกู่ อำเภอหนองหญ้าปล้อง อำเภอหันคา อำเภอมะนัง และอำเภอเมืองยะลา ณ ศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชน ลำปาง พิษณุโลก อุดรธานี อุบลราชธานี เพชรบุรี สระบุรี นครนายก นครศรีธรรมราช และยะลา โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจให้แก่ผู้รับการฝึกอบรม เกี่ยวกับหลักการทรงงานและการพัฒนาประเทศ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดช มหาราช บรมนาถบพิตร สร้างนักขับเคลื่อนยุทธศาสตร์นำการเปลี่ยนแปลง ซึ่งนำไปสู่การขับเคลื่อนและสร้างกลไกการทำงานร่วมกัน ของภาคีเครือข่ายการพัฒนาพื้นที่ต่างๆ ตลอดจนแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน อันจะเป็นประโยชน์ในการพัฒนาเครือข่ายในการทำงานเป็นทีม โดยมีกลุ่มเป้าหมายที่รับการฝึกอบรม คือภาคีเครือข่ายการพัฒนาพื้นที่ ได้แก่ ภาคีเครือข่ายราชการ ภาคีเครือข่ายด้านการศาสนา ภาคีเครือข่ายวิชาการ ภาคีเครือข่ายประชาชน ภาคีเครือข่ายเอกชน ภาคีเครือข่ายประชาสังคม และภาคีเครือข่ายสื่อสารมวลชน ของอำเภอนำร่องระดับกลุ่มจังหวัด อำเภอละหนึ่งร้อยคน รวมจำนวนประมาณ เก้าร้อย คน การฝึกอบรมตามโครงการได้ฝึกกิจกรรมต่างๆอาทิการเรียนรู้ทักษะการทำงานเป็นทีมการเรียนรู้จากการปฏิบัติเพื่อนำองค์ความรู้ที่ได้รับไปประยุกต์ใช้ในการแก้ไขปัญหาต่างๆในพื้นที่ การแลกเปลี่ยนเรียนรู้และแสดงความคิดเห็นเพื่อหาข้อสรุปผ่านกิจกรรมต่างๆอาทิการลงสมองการอภิปรายกลุ่มการนำเสนอการแบ่งกลุ่มฝึกปฏิบัติเพื่อสร้างการมีส่วนร่วมในการทำงานกับภาคีเครือข่ายต่างๆซึ่งจะส่งผลให้เกิดการพัฒนาพื้นที่อย่างยั่งยืนต่อไป บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วกระผมขอเรียนเชิญท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยเปิดโครงการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการหลักสูตรนักขับเคลื่อนยุทธศาสตร์นำการเปลี่ยนแปลงระดับอำเภอ และกรุณาบรรยายในหัวข้อทำไมต้องแคส ขอกราบเรียนเชิญครับ
เรียนท่านที่ปรึกษาปลัดกระทรวงมหาดไทยครับท่านรองศาสตราจารย์วรวรรณ โรจนไพบูลย์ ท่านผู้ช่วยพิเชษฐ์ โสวิทยสกุลท่านผอ.สถาบันดำรงราชานุภาพ ท่านผอ.สำนักบริหารปกครองท้องที่ ท่านผู้บริหารของสพช.แล้วก็พี่ๆน้องๆผู้เข้ารับการฝึกอบรม เชิงปฏิบัติการหลักสูตร นักขับเคลื่อนยุทธศาสตร์นำการเปลี่ยนแปลงระดับอำเภอ ที่เคารพรักทุกท่านครับ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณนะครับท่านผู้มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับที่ได้ช่วยกรุณา ทำให้ เรามีความคึกคัก แล้วก็ ไอ้ความคึกคักที่ว่าเนี่ยนะครับมันมาจากความ ความเข้มแข็งแล้วก็ใจใส่ของพี่ๆน้องๆที่เข้ารับการฝึกอบรม ภายใต้การ เลือกสรร แล้วก็ การเฟ้นหา ภาคีเครือข่ายผู้มีจิตเสียสละ หรือจิตอาสา ของท่านนายอำเภอ ที่ท่านได้กรุณา ไปค้นหามา การดำเนินการตามโครงการนี้นะครับเราก็มุ่งหวังว่า เราจะเห็น ท่านผู้นำของ ราชการซึ่งนำโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดและก็ท่านนายอำเภอ ในระดับจังหวัดและอำเภอตามลำดับนั้น เป็นผู้ที่ เอาใจใส่ แล้วก็เป็นผู้ที่ดึงเอาไฟในการทำงาน นะครับ คำว่าไฟในการทำงานเนี่ยนะครับก็คือ อุดมการณ์หรือ passion ของท่านผู้ว่ากับท่านนายอำเภอเนี่ยแหละนะครับ ให้มาเป็น ตัว ตัวล่อเชื้อ ก็คือพี่ๆน้องๆทุกภาคีเครือข่ายนะครับทั้งเจ็ดภาคีเครือข่าย อย่างที่ท่านผอ.สถาบันดำรงราชานุภาพท่านได้กล่าวรายงานไป ให้เป็นผู้ ที่กล้าในการที่จะ ออกมาเสียสละแล้วก็แสดงออก ด้วยการกระทำแล้วก็การทำงานนั้น ทำกันเป็นทีมทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อเพื่อที่พวกเรานะครับจะได้ช่วยกัน Change for Good ให้เกิดขึ้น กับแผ่นดินบ้านเกิดเมืองนอนของพวกเรา แล้วก็ ทำให้ พี่น้องประชาชนมีความสุขเพิ่มมากขึ้น แล้วก็มีความทุกข์น้อยลง โดย อันนี้ก็เหมือนกับสิ่งหนึ่งซึ่งเป็น แนวทางหรือวิธีการในการที่จะ นำการเปลี่ยนแปลงระดับอำเภออย่างยั่งยืน เหมือนเป้าหมายของ การเปลี่ยนแปลงที่เราต้องการที่จะให้เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืน เหมือนดังที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร แล้วก็พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่พระองค์ท่าน มีพระราชปณิธาน ที่ อยากจะให้พวกเรา ช่วยกันนะครับในการที่จะ คิดคำนึงแล้วก็ช่วยกัน ดำเนินการในการที่จะ สานต่อพระราชปณิธานของทั้งสองพระองค์ท่านไปสู่การปฏิบัติที่มีเป้าหมายเพื่อประโยชน์สุขแห่งพี่น้องประชาชน หรือประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไปก็คือเพื่อประโยชน์สุขของพี่น้องคนไทยทุกคนนะครับที่อยู่ที่อำเภอของเรา ว่าเราจะช่วยกัน นำการขับเคลื่อน ยุทธศาสตร์แล้วก็นำการเปลี่ยนแปลงในระดับอำเภอเนี่ยนะครับ ทั้งรูปแบบทั้งวิธีการและเป้าหมายเนี่ยเพื่อ เพื่อให้ไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน ดังเฉกเช่นที่พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าท่านก็ทรงพระราชทาน ต้น เง่าแห่ง เอส ดี จี ของ ยู เอ็น คือพระราชทาน หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและทฤษฎีใหม่ สองอย่างนะครับ มา สู่พี่น้องคนไทย ก็เพื่อให้เกิด ให้ทั้งสองอย่างนั้นนำความเจริญ มาสู่ประเทศแล้วก็นำความสุข สวัสดีมาสู่พี่น้องคนไทย แล้วก็พระเจ้าอยู่หัวในการปัจจุบันก็ทรงเพียรพยายามในการที่จะ สื่อให้พวกเราเห็นแล้วก็ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจ หลายนานานับประการนะครับในการที่จะ ให้การพัฒนา นั้นนำไปสู่ความสุขของพี่น้องประชาชนอย่างยั่งยืนเช่นกัน ยกตัวอย่างเช่น ในเรื่องของ การอยู่ร่วมกันของคนไทย พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบเนี่ยก็ทรง พระราชทาน หลักการแนวทาง แล้วก็กระตุ้นให้คนในสังคมเนี่ยได้ตื่นตัว ลุกขึ้นมาเป็นคนไทยที่มีจิตใจ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มีความเมตตามีความเสียสละ ดังจะเห็นได้จากที่พระองค์ท่าน พยายามเชิญชวนให้เกิดการรวมกลุ่มรวมตัวกันเป็นจิตอาสา เพื่อที่จะให้ทุกคนได้ช่วยกันทำความดีด้วยหัวใจ ให้พวกเราทุกคน ได้คิดถึง เป้าหมายในการทำงานว่า พี่น้องประชาชนจะต้องมีความสุข แล้วก็ประเทศชาติเราก็จะได้มีความมั่นคง แน่นอนว่า ในชีวิตคนเรามีสิ่งที่ ผิดพลาดหรือ แนวทางในการพัฒนาในทางอะไรเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยก็มีนะเรื่องผิดๆเนี่ยที่เราทำกันเนี่ย เช่นแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ทุกฉบับก็จะพยายามทำให้เราเป็นประเทศอุตสาหกรรมอย่างเงี้ย นะจนกระทั่ง คนส่วนใหญ่ ร้อยละแปดสิบ ของจำนวนประชากรของทั้งประเทศกลายเป็นเจ้าของทรัพย์สินเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ ในขณะเดียวกันคน สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยกลายเป็นเจ้าของทรัพย์สินถึงร้อยละแปดสิบ เก้าสิบ นะฮะของประเทศ ซึ่งถ้าพูดภาษาชาวบ้านก็คือว่าคนส่วนใหญ่นั้นจน คนส่วนน้อยนั้นรวย หรือบางคนเขาก็พูดสละสลวยนะครับว่าจนกระจุกเอ้ยไม่ใช่รวยกระจุกจนกระจาย นะรวยกระจุกจนกระจายอย่างเงี้ยนะครับ อ่า ฉะนั้นเนี่ย พระองค์ท่านก็ ทรงเน้นย้ำให้เราสืบสานในพระราชปณิธาน ในเรื่องของการน้อมนำเอาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับมาใช้ในชีวิตประจำวัน ทรงพระราชทานภาพฝีพระหัตถ์ โคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวัง ทรงพระราชทานโครงการโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวังให้กรมราชทัณฑ์ นำไป อบรมให้กับผู้ต้องขังที่จะพ้นโทษนะครับเพื่อให้เกิดความรู้ความเข้าใจแล้วก็มีความสามารถในการที่จะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ไม่ต้องออกจากเรือนจำมาแล้วไปทำผิดซ้ำไปปล้นจี้ไป ทำร้ายคนไป ฉกชิงวิ่งราวเขาหรือไปติดยาเสพติดอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยล้วนแล้วแต่นำมาซึ่ง ซึ่งความทุกข์แล้วก็ทำให้เกิดความไม่มั่นคงด้วยกันทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยก็พออนุมาน หรือพอที่จะเชื่อได้นะครับอย่าง อย่างอย่างสุจริตใจนะครับว่า ทั้งสองรัชกาลเนี่ยนะครับ ทรงมีพระวิสัยทัศน์ แล้วก็มีพระปณิธานที่จะให้พี่น้องคนไทยนั้น มีความสุขสามารถพึ่งพาตนเองได้แล้วก็ มี ส่วนทำให้ประเทศชาติมีความมั่นคงนะครับประเทศชาติมีความมั่นคงไม่ใช่ว่าแค่เรามี มี กำลังกองทัพที่เข้มแข็งอย่างเดียวนะครับ พี่น้องคนในชาติต้องมีความสุขนะครับสิ่งแวดล้อมต้องดี นะครับ คนในสังคมต้องมี สิ่งที่ดีงามคอยยึดเหนี่ยวจิตใจ ร่วมกันเช่นเรื่องของประเพณีวัฒนธรรมเรื่องของ ความเชื่อเรื่องของความชอบที่จะไม่ ไม่ทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่า สูญเสียเอกราชหรืออิสรภาพทางด้านของความเป็นชาติเนี่ย ด้าน วัฒนธรรมด้านภาษาด้าน เศรษฐกิจนะครับ หรือทำให้สิ่งแวดล้อมเสื่อมโทรม นะครับนำมาความซึ่งความทุกข์ต่อไป หรือ คนในชาติอ่อนแอนะครับติดยาเสพติดบ้านเมืองไม่มีความสงบร่มเย็นนะครับไม่มีความสงบร่มเย็นมีแต่สิ่งที่ อะไรล่ะที่เขาเรียกว่ากลียุคหรืออะไรพวกนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย อะไรต่างๆเหล่านาพวกนี้นะครับ มันทำได้ถ้าเราตั้งอกตั้งใจช่วยกันนะครับ ช่วยกันแต่ละคนช่วยกันก็สำเร็จแต่ในข้อเท็จจริงเนี่ย จะให้แต่ละคนเนี่ยคิดเหมือนกัน โดยพร้อมเพรียงกันมันเป็นไปไม่ได้พระพุทธเจ้ายังทรงบอกว่าบัวมีสี่เหล่านะครับบัวที่พ้นน้ำบัวที่ปริ่มน้ำบัวที่อยู่ใต้น้ำบัวที่อยู่ ติดโคลนตมนะครับใต้เลนใต้โคลนมีหินโสโครกทับนะ ก็ดวงตาจะเห็นธรรมหรือว่า จะมี สิ่งที่เรียกว่า ความเข้าใจที่ชัดเจนในการทำสิ่งที่ถูกเนี่ยมันก็จะสำเร็จได้ช้า กำลังพยายามในการที่จะขออนุญาตนะครับสัญญาณเสียงถ้าไม่ดีต้องขออภัยนะครับผมผมอยู่นอกสถานที่นะครับ ออยู่ที่ เอ็น บี ที ช่อง สิบเอ็ด นะครับ มาอาศัยห้องเขานะครับ Wi-Fi ก็อาจจะไม่ค่อยดีนะนะครับ จำเป็นต้องมีผู้นำนะแล้วผู้นำคนเดียวเนี่ยมันไม่ได้ นะ โดยเฉพาะยิ่งผู้นำคนเดียวที่เป็นราชการเนี่ยนะครับมันไม่ได้ คำว่าไม่ได้เนี่ยในข้อเท็จจริงผมมั่นใจว่าพี่ๆน้องๆทุกคนเข้าใจดีว่าคนเดียวเนี่ยมันหัวหายคนเดียวเนี่ย พลังมันน้อยอำเภอท่านปลัดอำเภอท่านธนาการท่านสาธารณสุขนะอะไรต่างๆเนี่ยมาแล้วก็ย้ายไปนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้คนเดียวเนี่ยให้เป็นผู้นำในระยะสั้นในการที่จะสร้างทีมสร้าง กลุ่ม ที่มีอุดมการณ์เดียวกันก็คือพี่ๆน้องๆทุกคนทั้งเจ็ดภาคีเครือข่ายที่มานั่ง รวมกันอยู่ในห้องประชุมของสปช ทั้งสี่ภาคนี่แหละนะครับสี่ภาคนะครับเก้าจังหวัดเนี่ยนะครับ จะต้องช่วยกัน นะสร้างให้เกิดขึ้น จึงเป็นที่มาว่า เรา ขอให้ท่านนายอำเภอเนี่ยนะครับที่มีอุดมการณ์แล้วก็มีความตั้งใจจริงอยากจะช่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขเนี่ยนะครับให้เสนอตัวขึ้นมา แล้วก็ไปสร้างทีมระดับอำเภอ ขึ้นมาครั้งแรกก็สิบคนนะครับครั้งที่สองเนี่ยนะครับในระดับพื้นที่ระดับชุมชนคือระดับตำบลหมู่บ้านของอำเภอนั้นๆนะก็ขอให้มีสักหนึ่งร้อยคนนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อให้คนหนึ่งร้อยคนเนี่ยนะครับสถาปนา ความมั่นอกมั่นใจ ในการที่จะเป็นผู้ที่ลุกขึ้นมา เป็นผู้นำลุกขึ้นมาเป็นคนบ้า ที่จะช่วยนะครับก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดี อย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงหรือตามเป้าหมาย เอส ดี จี ของ ยู เอ็น นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนนี้ก็เป็นที่มาที่จำเป็น ผมได้กราบเรียนอยู่เสมอนะครับว่าท่านนายอำเภอเนี่ยจริงๆท่านก็มีทีมอยู่แล้วล่ะนะทีมของท่านเนี่ยมีอยู่ทุกหมู่บ้าน นะทีมที่เป็นราชการเป็นทางการ นะเป็นคนของท่านตามกฎหมายเนี่ย ก็คือคณะกรรมการหมู่บ้านนะคณะกรรมการหมู่บ้านแต่เท่านั้นไม่พอหรอกนะหมู่บ้าน หนึ่งเนี่ยมี แปดเก้าคนเนี่ยนะครับรวมผู้ใหญ่บ้านนะครับมันไม่พอหรอกนะ เพราะว่า มัน จำนวนคนที่มีอยู่กับจำนวน พื้นที่แล้วก็สภาพปัญหา อะไรต่างๆเนี่ยนะครับมันมันถึงมันจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีเนี่ยช้า นะดังนั้นในอำเภอก็ขอให้ไปตั้งทีมขึ้นมา ที่เป็นทีม นักขับเคลื่อนยุทธศาสตร์นำการเปลี่ยนแปลงนะครับทั้งในระดับหมู่บ้านระดับตำบล กลายมาเป็นทีมของอำเภอหรือระดับอำเภอนะที่ว่าหนึ่งร้อยคนเนี่ยนะครับให้ให้ท่านช่วยไปตั้งมา อยู่บนพื้นฐานที่สำคัญว่า เรา ปรารถนาดีต่อประเทศชาติต่อ พี่น้องคนไทยด้วยกัน เราอยากจะทำสิ่งที่ดีนะครับเพราะนั้นเนี่ยเราต้องกล้าบ้าเราต้องกล้าทำเราต้องกล้าลุกขึ้นมาแล้วก็ เราจะช่วยกันชวนนะฮะพี่พี่น้องๆของเราในหมู่บ้านเนี่ยนะครับ ไป ทำในสิ่งที่ดีด้วยกันนะครับ ดั้งเดิมก็เจ็ดสิบหกจังหวัดก็มีเจ็ดสิบหกทีมนะตอนนี้ก็เหลือสิบแปดทีมนะครับ แต่ว่าไอ้สิบแปดทีมนี่หมายถึงว่ากรรมการก็ดูแล้วมันเด่นกว่าคนอื่นทีมอื่นนะครับ แต่ในขณะเดียวกัน อีกแปดร้อยกว่า อำเภอเนี่ยนะครับ ผมเองก็ขอร้องไปนะครับว่าขอให้ช่วยกัน นะช่วยกันทำรงรักษาทีมแล้วก็แนวทางวิธีการที่จะไปสู่เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนหรือความสุขอย่างยั่งยืนเนี่ยด้วยวิธีการเดียวกับสิบแปดทีม ที่ผ่านเข้ารอบซึ่งวันนี้นะครับก็มีเก้าทีมไอ้เก้าทีมแรกเนี่ยไปแล้วนะอบรมเรียบร้อยเสนอ แผนงานโครงการแนวทางที่เขาจะไปขับเคลื่อนเนี่ยเรียบร้อยไปแล้วนะครับ แต่ทีมทีมวันนี้ก็เป็นเก้าอำเภอที่เหลือนะครับในเก้าจังหวัดนะครับที่เราก็มุ่งหวังว่า จะ จะจะทำได้ดีไม่น้อยกว่า ไอ้เก้าเก้าทีมที่ที่ผ่านมานะครับ เพราะว่าถามว่าทำไมบอกไอ้เก้าทีมที่ผ่านมามันดีเพราะว่าผมก็อดหลับอดนอนนะครับฟัง ฟังเขานำเสนอแผนงานโครงการในช่วงวันรองสุดท้ายเนี่ยคืนวันคืนคืนคืนสุดท้ายที่เขาจะอยู่ด้วยกันเนี่ย นะเสนอหนึ่งเที่ยงคืนนะวันนั้นนะครับก็แสดงว่าเอาจริงเอาจังมากนะจริงเอาจังมากท่านผู้ว่าการจังหวัด หลายต่อหลายจังหวัดนะครับท่านก็เข้าร่วมนะเข้าร่วมให้คำแนะนำเข้าร่วมรับฟัง แม้แต่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดที่จะเกษียณอายุราชการ ในวันที่หนึ่งตุลาคมนี้อย่างท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกนะท่านก็เอาจริงเอาจัง อยู่ ร่วมด้วย ตลอดนะครับแล้วก็ เท่าที่ผมสดับรับฟังนะครับ <coughs> ทีมภาคีเครือข่ายภาคประชาชนเนี่ยที่อยู่ในทีมเมืองพิษณุโลกเนี่ย เขาแจ้งแจ้งมาเนี่ยนะเขาก็ บอกว่าท่านผู้ว่าขยายผลท่านผู้ว่า ให้ทั้งจังหวัดทุกอำเภอเนี่ยทำเหมือนอำเภอเมืองพิษณุโลกนี่แหละนะแล้วท่านก็ไปร่วมประชุมท่านไปติดตามที่ผมใช้คำว่าแม้ว่าท่านจะเกษียณอายุราชการในวันที่หนึ่งตุลาคม ท่านยังเอาใจใส่ขนาดนี้เนี่ย ก็พอจะยืนยันได้ว่าหนึ่งเนี่ยท่านเป็นคนมีอุดมการณ์ท่านเป็นคนมี passion อยากจะช่วยทำให้เมืองพิษณุโลกนะครับอยากให้ทำให้คนจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยนะครับได้ได้รับในสิ่งที่ดีมีความสุขอย่างยั่งยืนจากการทำงานของตัวท่านแล้วก็ของตัวในอำเภอแล้วก็ข้าราชการในพื้นที่ แล้วก็ อันต่อมาที่สำคัญก็ผมคิดว่าท่านก็คงเห็นด้วยกับผมนะครับแล้วก็ท่านที่ปรึกษาปลัดกระทรวงทั้งสองท่าน ที่ เห็นว่า ความจะยั่งยืนเกิดขึ้นได้เนี่ยนะคนในสังคมเนี่ยต้องมารวมตัวกันลุกขึ้นมารวมตัวกันแล้วก็ช่วยกันทำช่วยกันคิด เพื่อ บ้านเกิดเมืองนอนของตัวเอง นะแล้วก็ มันก็จะทำให้ สิ่งดีๆนั้นมันไม่ได้ผูกติดกับตัวข้าราชการ ที่กำลังจะเกษียณอายุราชการหรือ เตรียมตัวย้ายหรือเตรียมตัวเลื่อนอะไรเงี้ยเลื่อนตำแหน่งนะครับ เพราะว่า อย่างโครงการนี้ผมก็บอกว่าในอำเภอคนไหนทำดีก็เดี๋ยวจะมีโบนัสนะ
ครับผมตอนนี้
มีความ ก้าวหน้า
ในการ อบรมนะฮะก็อยู่ในช่วงของการเอ่อ ทำพิธีเปิดแล้วก็มีการบรรยายนะวันนี้ตั้งแต่ช่วงบ่ายจะมีการบรรยายตั้งแต่ เอ่อบ่ายจนถึงเย็นเลยครับผมแล้วก็ตอนนี้ผมก็พยายามนั่งฟังเก็บข้อมูลจากการบรรยายจากอ่านายสุทธิพงษ์จุนเจริญนะครับปลัดกระทรวงมหาดไทยซึ่งเพิ่นได้ให้เกียรติมาเปิด อ่าทำการบรรยายผ่านระบบ Zoom นะตอนนี้สมาชิก เครือข่ายของอ่าผู้เข้าอบรมก็มีทั้งหมดเก้าอำเภอครับก็ ประชุมพร้อมๆกันในระบบ Zoom ก็เดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตงดการบันทึกคลิปวิดีโอไว้ตั้งแต่ตอนนี้นะฮะแล้วเดี๋ยวถ้าจะได้มีการอัปเดตกิจกรรมอะไรอย่างเพิ่มเติมก็เดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปต่อๆไปครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ